สวัสดีครับคุณผู้ชม gunpla review ในครั้งนี้นะครับจะเป็นตัวแพงเลย เพราะจะเป็น Master Grade Extreme Strike Freedom Gundam ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็จะให้ดูคู่มือก่อน เพราะว่าตัวที่ผมต่อเนี่ยผมทำสีไปด้วยนะครับ ถ้าเกิดดูคู่มือเนี่ยมันจะเห็นสี ดั้งเดิมของตัว Strike Freedom นะครับ อย่าง ตรงเท้าตรงนี้คุณจะเห็นว่าสีมันจะค่อนข้างสว่างกับตรงปีกตรงนี้สีมันจะค่อนข้างสว่างเห็นไหมฮะ แต่ทีนี้ ผมทำสีออกมา หน้าตาเป็นอย่างนี้ คือสีมันก็จะดำหน่อยนั่นแหละสีมันจะเข้มหน่อยอย่างไอตัวปีกตรงเนี้ย เดี๋ยวนะค่อยๆขยับก่อน เพราะว่าพอดีผมติดไว้ที่ฐานแล้วผมไม่ค่อยอยากถอดออกเท่าไหร่ นะครับ คุณจะเห็นได้ว่าสีมันจะเข้ม ทีเดียว นะฮะ อันนี้ผมพ่นเคลียร์เงาไปด้วยนะครับ เพราะงั้นมันก็จะสะท้อนแสงพอสมควร อันนี้พ่นเคลียร์เงา ยังไงดีผมก็พ่นไปตามปกตินะ แต่ผมไม่รู้ว่าทำไมผมถึงพ่นใส่เคลียร์เงาใส่ตัวนี้แล้วมันไม่ค่อยติด น่าจะเป็นเพราะว่าผมไม่ได้ แยกชิ้นแล้วแบบวางเอาไว้บนพื้นบน ที่รองมั้ง ผมตั้งมันไว้อย่างเงี้ยแล้วก็พ่นเลย มันเลยเหมือนจะไม่ค่อยติดเท่าไหร่ มันเลยรู้สึกเสียดายหน่อย แต่ว่าพอดีแบบประกอบไปแล้วแม่งขี้เกียจรื้อแล้ววะ ก็เลยช่างมันแล้วกันก็ได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นแล้วกันเว้ย นะครับ ติดไปเท่าไหร่ก็ติดไปแค่นั้นนะฮะสำหรับ ตัว Strike Freedom นะครับ ของที่ให้มาในกล่องเนี่ยให้มาเยอะมาก ซึ่ง นี่ เก็บไว้ตรงนี้พอดีนะครับ ก็จะมี decal น้ำให้นะครับ แผ่นหนึ่งใหญ่ๆเลย แต่ว่าใช้ไม่หมดนะครับ ก็มันจะไปเยอะอีตรงส่วนที่ติดตรง funnel ตรงจริงๆในภาค Seed Destiny มันเรียกว่า dragoon เนาะ <laughs> ผมแม่งติดเรียก funnel ตลอดเลยนะครับ มันจะเป็นไอตัว decal อันยาวๆอันเนี้ย ติดอยู่ตรงนี้นะครับ จะเยอะหน่อย แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็น marking เล็กๆทั่วไปนะครับ ซึ่งใช้ไม่เยอะ แม่งให้มาโคตรเยอะเลย ใช้อยู่นิดเดียว <laughs> นะครับ อันนี้คือผมติดตามคู่มือด้วยนะ ไม่ได้ไปติดอะไรเพิ่ม แล้วก็สติกเกอร์ฟอยล์นะครับ อันนี้จะเป็นฟอยล์แบบที่ทำมาเป็นอย่างดีเลย จะเป็นฟอยล์ตัวเดียวกับของ Perfect Grade Unleashed นะครับ มันบอกว่าเป็นพลาสติกสติกเกอร์นะ Metallic 3D แต่บอกว่ามันก็คือสติกเกอร์ฟอยล์ที่แบบหนาเป็นพิเศษเลยแหละ ซึ่งอันนี้ทำออกมาดีมากเลยนะครับ เพราะว่าแกะง่ายติดง่าย นะครับ มันก็จะติดแล้วสะท้อนแสงตามตัวนะครับ อย่างเช่นตรงลำตัวตรงนี้เห็นไหมฮะ หรือว่าตรง ไอ้ beam shield ตรงนี้ ไอ้วงกลมสีแดงๆอันนี้เนี่ย เป็นสติกเกอร์นะครับ อันนี้ผมติดเบี้ยวไปหน่อยโทษทีก็ช่างแม่งแล้วขี้เกียจแก้ นะครับ ก็จะมีแบบติดอยู่ตรงหัวตรงนี้ด้วยใช่ไหมวะอ๋อไม่ใช่ตรงนี้มันจะเป็นสีฟ้ามาเลย ถ้าผมจำไม่ผิดมันจะติดตรงเลนส์ข้างในนี้มั้ง แล้วก็ตรงติดที่เลนส์ตรงปืนนะครับ มันก็จะมีติดอยู่หลายๆที่ นะครับ ใช่เนี่ย ด้านในเลนส์ปืนอันนี้ มันก็จะสะท้อนแสงได้ดีขึ้น นะครับ แล้วจริงๆมันจะมีสติกเกอร์ metallic sticker ให้ด้วยนะครับเป็นมันเรียกว่าเป็น photo etch นะครับซึ่งมันก็จะติดเอาไว้ให้มันส่วนที่ดูเป็นช่องระบายอากาศดูเป็นช่องระบายอากาศมากขึ้นอย่างเช่นตรงนี้ นะครับหรือว่าตรงหน้าอกตรงนี้ก็จะเป็น photo etch sticker ด้วยซึ่งเป็นส่วนที่ผมไม่ชอบที่สุดของ Master Grade Extreme เพราะว่าไอ้ photo etch sticker แม่งโคตรเหี้ยเลย <laughs> คือไม่รู้มันเป็นเพราะผมคือมันน่าจะเป็นเพราะว่าผมมาติดไม่เป็นด้วยแหละแต่ผมรู้สึกว่าแม่งใช้โคตรยากเลย เหนียวก็เหนียวแต่พอมาติดแล้วติดตามตรงส่วนตรงนี้แม่งเหมือนติดไม่ค่อยอยู่อ่ะสุดท้ายผมก็เลยเอากาวอัดเข้าไปเลย นะครับติดกาวลงไปเพิ่มใช้กาวตาช้างบ้านๆเนี่ยแหละแต้มเอานะครับไม่งั้นแม่งเอาไม่อยู่จริงเพราะถ้าเกิดผมไม่เอากาวใส่อ่ะ ไอ้ตรงเนี้ยหลุดแล้ว นะครับกระแทกนิดกระแทกหน่อยแม่งหลุดแล้วอ่ะเพราะงั้นแทบจะขยับเล่นไม่ได้เลยแตะนิดแตะหน่อยหลุดผมเลยเอากาวใส่เลยจบ ตัดปัญหา ไม่งั้นไม่ไหวจริงๆไอ้ photo etch sticker แม่งผมเป็นส่วนที่ผมไม่ชอบที่สุดของ กล่องเนี้ยละนะครับ โอเคแล้วมัน extreme ยังไง เดี๋ยวเอางี้ผมให้ดูอุปกรณ์ก่อนดีกว่าเพราะว่าตัว Master Grade Extreme Strike Freedom เนี่ยมันจะให้ มีตัวหุ่นมีฐานแล้วก็มี backpack ด้วยคือเพราะว่า backpack อันเนี้ยแม่งหนักมากนะครับหนักแบบ ยืนไม่อยู่ เพราะว่าไอ้ดากูลแต่ละอันเนี่ยข้างในมันก็แต่ละอันก็จะมีโครงในอยู่ข้างในอีกเพราะงั้นมันยืนแทบไม่ได้เลยนะครับต้องใช้ฐานช่วย ไม่งั้นเอาไม่อยู่จริงๆเนี่ยฮะพอติดกระฐานแล้วแม่งยืนได้ smart ขึ้นสวยขึ้นมั่นคงอย่างมากนะครับเพราะถ้าไม่มีฐานแม่งยืนแล้วก็ล้ม <laughs> นะฮะ แล้วก็จะให้ beam shield มา2อันนะครับเอาไว้ติดตรงแขนนี่แหละแต่ผมไม่กะจะติดเพราะว่าคุณก็เห็นเนี่ยแม่งลุงลังชิบหายเลย นะครับก็สวยดีเก็บไว้เผื่อเล่นแต่คิดว่าคงจะไม่ได้รื้อออกมาเล่นมั้งแล้วก็จะมี beam saber ให้นะครับ effect beam saber อันนี้ผมจำไม่ได้ผมไปทำอะไรมันถึงงอวะ <laughs> ช่างมันละกัน จำไม่ได้เว้ย แล้วก็จะมี beam saber มีด้าม beam ให้นะครับ2อันซึ่งมันเอามาประกอบกันได้นะอันนี้มันก็จะกลายเป็น twin blade ปัญหามันจะไปอยู่ที่การเอาไปติดที่มือนี่แหละซึ่งน่าจะยากหน่อยพอติดเป็น twin blade แบบนี้มันก็จะยาวเฟื้อยซึ่งทำให้จัดท่ายากเข้าไปอีกนะครับผมก็เลยไม่ได้ใช้ คือถ้าเกิดผมจะถือจริงๆคงจะแบบ ใช้เป็นแค่ beam saber แบบนี้แทนนะครับเนี่ยพอมีขาตั้งติดแน่นๆอย่างนี้แม่งกระแทกนิดนึงก็ไม่ล้มไม่กระเทือนอะไรทั้งสิ้นแม่งโคตรดีผมละโคตรชอบเลยไอ้พวกประเภทแบบโมที่มันแถมฐานมาให้ด้วยเนี่ยเพราะว่า ฐานอันนี้เนี่ยมันเป็นฐานแบบที่ทำมาเพื่อรองรับกับ backpack ของตัว Strike Freedom นะครับมันจะมีตัวเสียบแบบพิเศษสำหรับเสียบเข้าที่ backpack เลยเพราะฉะนั้นมันจะไม่ได้เสียบตรงก้น ดังนั้นมัน เวลามันตั้งมันจะแข็งแรงมากๆนะครับ รับประกันว่าไม่มีล้ม ก้มหัวนิดนึง นะฮะ โอเคแล้วก็จะมีปืนให้อีก2กระบอกนะครับ ก็จะเป็นปืนจริงๆปืนในนี้มันเก็บตรงกระโปรงตรงนี้ได้นะแต่ว่ามันจะต้องขยับอะไรค่อนข้างเยอะผมขี้เกียจไปทำมันก็เลยไม่ได้ทำนะครับแล้วก็ไอ้ปืน2กระบอกเนี่ยมันประกอบกันเป็นปืนยาวได้ด้วยนะครับถ้าผมจำไม่ผิดมันจะต้องท่านี้มั้ง นี่แล้วก็ดึง ไกปืนลงมาอย่างนี้ ก็จะเป็นปืนยาวแบบนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็น photo etch sticker เอ้ยไม่ใช่มันจะเป็นไอ้นี่ สติกเกอร์ metallic ก็มาติดตรงนี้มันก็จะสะท้อนแสงสวยงามนะครับปืนนี่ทำดีมากเลยแต่ว่าด้วยความที่ชิ้นมันเล็กผมเลยไม่ได้ไปทำสีอะไรมันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสีเดิมๆของมันเลยโครงข้างในก็ได้เป็นสีทองนะครับ แบบนี้ แล้วก็จะมี figure ให้2ตัวจะเป็นลักซ์คลายตัวหนึ่งกับคีระยามาโตะตัวหนึ่ง นะฮะ ขนาด1/100นะครับอันนี้ผมไม่ได้ paint ขี้เกียจ เพราะว่า ไม่มีสีด้วยไม่มีสีชมพูเพราะงั้นก็จะ paint ผมลักไม่ได้ด้วยครับสีไม่พอ ก็ช่างมันแต่ว่าอันนี้เป็นกรณีพิเศษที่จะเก็บไว้เพราะว่านานๆมันจะแถมแบบ figure ของ ตัวละครอีกคนหนึ่งมาคู่กันเพราะปกติมันจะแถมแค่นักบินอยู่ข้างในเครื่องกับเป็น figure stand อย่างนี้ตัวหนึ่งเนี่ยอันนี้แถมลักให้ด้วยนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ทำอะไรมัน มือนะครับมีเดี๋ยวนับกัน <laughs> ลืมคือมันให้มือมาหลายแบบมันจะมีมือแบบกลางอย่างนี้อันนึงเราก็จะมีมันจะมีมือแบบกลางคู่นึงพูดผิด ก็จะมีปืนสำหรับใส่ไกปืนอย่างนี้ มืออันนี้จะเป็นแบบ ถอดนิ้วออกนะครับ แบบนี้เหมือน Master Grade รุ่นเก่าๆไม่ก็ Real Grade นะครับแล้วก็เอาปืนมาสอดตรงนี้ เข้าไป มันจะมีแง่งให้ใส่อยู่ถ้าผมจำไม่ผิดนะ สักตรงหนึ่งมันก็จะจับปืนนิ่งๆอย่างนี้ได้นะครับเป็น มือแบบ fix มาเลย แบบนี้หล่อสำเร็จมาแล้วก็จะมีมือกำ หล่อสำเร็จมาเช่นกันนะครับคู่หนึ่ง แล้วสุดท้ายก็จะเป็นมือแบบกลางมือแบบขยับได้ทุกนิ้วอันนี้เหมือนกับมือของ Master Grade รุ่นเก่าๆนะครับซึ่งผมโคตรเกลียดเลยพวกไอ้มือเหี้ยนี่เพราะแม่งจับอะไรไม่ค่อยจะอยู่คือจะจับอยู่อย่างเดียวก็จะเป็น beam saber นี่แหละ นะครับ ก็เลยไม่ได้ใส่ผมก็ติดเป็นไอ้นี่มือแบบกลางแทนเพราะว่าเดี๋ยวจะเอาไว้โพสท่าที่มันไม่ต้องถืออาวุธอะไรอยู่ละ นะครับ พวกนี้ก็จะเป็นของเล่นที่ให้มานะฮะกระโปรงข้างตรงนี้นะครับเป็นปืน railgun ซึ่งกางออกมาได้อย่างนี้แต่ว่ามันก็จะติดไอ้ตรง backpack ด้านหลังหน่อยนะมันก็ต้องไปกางปีก ออกให้พ้นทางถึงจะไอ้นี่กางปืนได้ตรงแบบนี้ นะครับแล้วก็ตรงนี้ข้างๆมันจะใส่ beam saber ได้ผมลืม จริงๆควรจะต้องเอา beam saber มาติดนะครับแต่ก็ช่างมาแล้วกันขี้เกียจละ ไม่งั้นเดี๋ยวรีวิวจะยาวเกินนะครับ กางได้ทั้งสองข้างนะครับสำหรับปืนแต่ว่าโชว์ให้ดูข้างเดียวพอสีฟ้าตรงนี้เป็นชิ้นใสนะครับแต่ว่ามันอาจจะเปื้อนเคลียร์ตอนผมพ่นไปหน่อยก็เลย อาจจะดูไม่ค่อยดีนัก นะฮะ ข้อต่อจะเป็นแบบหัว ball joint นะครับเพราะงั้นมันก็จะหมุนได้360องศาแต่ว่าถ้าเกิด งัดมันขึ้นมากๆมันจะหลุดนะครับหลุดง่ายไปนิดนึงแต่ว่าโอเคแหละระดับ ball joint มันก็จะอย่างนี้อยู่ละส่วนตรงนี้ไอ้รูเนี่ยจริงๆมันมีไว้เสียบ beam rifle นะครับแต่ว่ามันจะต้องขยับไอ้ตรงปืนตรงนี้ไปข้างหลังซึ่งแม่งโคตรยุ่งเลยผมก็เลยไม่ทำ <laughs> นะครับ อ่ะโอเคทีนี้มาดูปีกนะครับปีกมันจะกางได้ นะครับเดี๋ยวผมต้องค่อยๆกางเพราะว่าผมจำไม่ได้ว่าจุดขยับมันประมาณไหนแต่ว่ามันจะกางปีกได้กว้างมากนั่นแหละเดี๋ยวผมลองกางดูก่อนแป๊บหนึ่ง นะครับ อ่ะประมาณนี้แม่งก็กางออกมาแบบเป็นนกยูงเลย <laughs> นะครับกว้างมาก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณโพสท่าที่มันจะกางปีกเนี่ยมันก็จะกินที่ค่อนข้างเยอะแล้วก็พวกปีกเนี่ยมันดึงออกได้อีกนิดนึงด้วยนะ แต่ว่าต้องค่อยๆทำหน่อยเพราะว่าพอดีแบบติดกับ backpack เงี้ยผมไม่กล้าขยับแรงเดี๋ยวแม่งหัก แล้วมันค่อนข้างแน่นด้วยนะข้อต่อของ funnel พวกนี้เนี่ย อ่ะนี่ไงออกได้ละ นะครับ แล้วก็ถ้าจำไม่ผิดนะจะกางตรงนี้เพิ่มได้อีกนิดด้วย แต่ว่ามันจะติดไอ้ตรง funnel เนี่ยมันต้องดึงไอ้นี่ออกแล้วปัญหาคือดึงออกกับใส่กลับเข้าไปโคตรยากเลย นะครับ คือเขาตั้งใจทำมาให้มันแข็งแรงนั่นแหละ ไม่ได้กะให้เราแบบไปดึงเข้าดึงออกเล่นบ่อยๆหรอกผมก็เลย ไม่ดึงดีกว่านะครับเดี๋ยวมันเสียเพราะว่าผมกะจะโพสท่าแบบให้มันกางปีกเฉยๆแค่นั้นก็พอไม่ได้กะเล่นแบบเปิดโครงอะไรข้างในเยอะนะครับแต่จริงๆคือมันก็จะกางแบบเปิดโครงอะไรของมันได้นั่นแหละ นะครับ โครงข้างในของตัว Strike Freedom อันนี้ทำใหม่หมดเลยนะครับจริงๆของถ้าผมจำไม่ผิดนะไอของที่มันเอาของเก่ามาย้อมแมวจะมีอันเดียวก็คือไอ้ด้าม beam saber นี่แหละอันเดียว กับไอ้มือขยับได้อะน่าจะมีแค่นี้ที่มันย้อมแมวของเก่ามานะครับที่เหลือคือทำใหม่หมดเลย ทั้งตัวนะครับแล้วข้างในโครงมันที่คุณเห็นเงาเงาอย่างเงี้ยอันนี้ไม่ใช่เพราะเคลียร์เงานะมันเงาอย่างนี้มาแต่แรกแล้วมันเคลือบ metallic มาตั้งแต่แรกนะครับเพราะงั้นมันก็เลยจะมีความเงาอยู่มันก็จะมีหลายโทนมันก็จะมีแบบโทนที่เป็นทองจริงๆแล้วก็โทนที่เป็นทองแดงนะครับมันก็จะมีบางส่วนที่เป็น ดูทองปลอมๆหน่อยเพราะดูเป็นพลาสติกอะไรอย่างงี้นะครับก็จะมีอยู่อย่างตรงกระโปรงหน้านี่มันจะเปิด hatch ได้เห็นไหมครับคล้ายๆกับ Perfect Grade คือเอาจริงๆ Master Grade Extreme เนี่ยผมมีความรู้สึกเหมือนแม่งเป็นPerfect Grade ย่อส่วนมาเหลือ1/100แล้วขายในราคาแบบประมาณ Master Grade อะ สำหรับตัว Strike Freedom ตัวนี้นะค่อนข้างดีทีเดียว นะครับมีเปิด hatch อะไรได้อย่างตรงนี้ก็เปิดได้นะนี่ ตรงไหล่เปิดออกมาคุณก็จะเห็น booster ตรงนี้ เนี่ยฮะ หรืออย่างตรงอก ตรงอะไรตรงนี้เนี่ย สะท้อนแสงเพราะว่ามันเคลือบเมทัลลิกมาเลยนะครับส่วนสีแดงๆที่เห็นอยู่ตรงเป้าตรงไหล่ตรงนี้ เป็นชิ้นใสนะครับอันนี้เขาทำมาเลยอีตอนผมพ่นเคลียร์ผมก็เลยแบบถอดแยกเอาไว้นะครับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะขึ้นฝ้า หลังจากที่ลองเห็นกับไอตัวสีฟ้าๆอันเนี้ยแม่งขึ้นฝ้าไปนิดนึงเพราะว่าเหมือนเคลียร์เงามันจะไปโดนเข้านะครับผมก็เลยไม่กล้าละ <laughs> ทีแรกว่าจะแบบพ่นแม่งไปเลยเหมือนกันนะ <laughs> สุดท้ายก็ไม่กล้านะครับก็เลย play safe ถอดไอตรง พลาสติกใสนี่ออกดีกว่าซึ่งมันก็ไม่ได้ถอดยากนะเอา ตอนผมงัดออกมาเนี่ย ก็เลยรอดตัวไปนะครับ แก้ปัญหาได้ไม่ยากเท่าไหร่ เดี๋ยวลองเปิด hatch ตรงนี้ดูอีกข้างหนึ่งนะฮะมันก็จะเห็นสะท้อนเป็นเงานะครับจริงๆคือตัวนี้แทบจะ ไม่ต้องพ่นเคลียร์ก็ได้นะแต่ว่าที่ต้องพ่นเพราะว่าผมทำสีบางส่วนไปอย่างตรงชิ้นสีแดงตรงนี้อันนี้ผมทาสีลงไปแล้วก็ชิ้นสีน้ำเงินตรงนี้ด้วยทาให้มันเข้มขึ้นเพราะว่าอย่างที่เห็นจากตรงหนังสือคู่มือเนี่ย ตรง ลำตัวเนี่ยตรงนี้สีกับสีแดงตรงนี้สีมันจะสว่างแล้วผมรู้สึกว่ามันดูสว่างไปเมื่อเทียบกับไอชิ้นสีดำตรงนี้ผมก็เลยตัดสินใจว่าทำสีเพิ่มละกันส่วน ไอ backpack ตรงนี้ก็เช่นกันนะครับตรงนี้ผมเอาสีแดงลงเห็นไหมฮะมันจะคนละโทนกันนิดนึงเพราะว่าผมขี้เกียจทำไอตรงที่เป็นตะแกรงตรงนี้นะครับหรือว่าสีน้ำเงินตรงนี้ก็ตั้งใจทำให้มันเข้มแต่แรก มันจะได้ออกมาดูเข้ากับตรงสีดำตรงนี้แล้วไปตัดกับสีทองนะครับจะได้ดูสวยขึ้นคือผมรู้สึกว่ามันสวยขึ้นนั่นแหละ แล้วก็ชิ้นสีเทาตรงนี้นะครับตอนที่ให้มาในกล่องตอนแรกมันจะดูแบบไม่ค่อยต่างกับตัวสีขาวเท่าไหร่ถ้าเกิดคุณดูจากหนังสือคู่มือเนี่ยถ้าเกิดคุณไม่เพ่งมองคุณจะไม่เห็นความต่างมันเท่าไหร่แบบเวลาคุณเอาไปตั้งแล้วมองไกลๆอย่างเงี้ยคุณจะไม่ค่อยเห็นความต่างมาก อันนี้ผมก็รู้สึกว่าทำซะหน่อยดีกว่าผมก็เลยทำสีไปนะครับก็ออกมาอย่างที่เห็นอันนี้เพราะงั้นอย่างที่บอกคือสีมันจะไม่ตรงกับ หน้าปก สีจะไม่ตรงกับคู่มือผมก็เลยต้องเอาคู่มือมาให้คุณผู้ชมดูด้วยนี่แหละ นะฮะเรื่องจุดขยับอะไรทั้งหมดบนตัวของมันแข็งแรงมากนะครับเพราะว่าไม่ได้ใช้โพลีแคปสักจุดเลยแล้วก็โครงทำใหม่ทั้งตัว นะครับมันมีปัญหาว่ายืนไม่ได้ มันเลยแก้ปัญหาด้วยการให้ฐานมาเลยแล้วก็ให้ตัวเสียบมาเพราะงั้นยังไงก็ยืนได้ <laughs> ติดกับฐานไปเลยนะครับเพราะงั้นมันก็จะกินที่พอสมควรเพราะว่ามันต้องเผื่อที่ของฐานด้วยนะครับและยิ่งถ้าเกิดคุณจะไปโพสท่ากลางปีกด้วยนี่ก็ยิ่งแดกที่เข้าไปใหญ่เลยแต่ว่าถ้าเกิดเอาไปตั้งบนชั้นอ่ะมันจะเด่นมากเพราะว่าคือแค่มันกลางปีกก็เด่นแล้วอะจริงๆ นะครับ โดยรวมคือสวยมากนะครับกับราคา 4,700 เท่าไหร่นะ 4,760 ตัวนี้ผมได้มาจากที่งานกับน้ำด็อกซึ่งของที่ขายในงานกับน้ำด็อกแม่งก็ราคาเดียวกับพวกตามร้านโมแหละ 4,760 นะครับถ้าเกิดคุณซื้อราคาห้างราคาเต็มจะอยู่ที่ประมาณ7มันจะอยู่ที่ 7,000 พวกแบบตามแผนกขายของเล่นอะไรเงี้ย 7,000 ถ้าซื้อพวกร้านโมเดลมันจะต่างจากราคาห้าง 30% ก็จะอยู่ที่ประมาณ 4,760 4,800 ประมาณนี้ นะครับก็แนะนำว่าถ้าเกิดห้างมันไม่มีโปรลดราคาอย่าไปซื้อ ซื้อตามร้านโมดีกว่านะครับราคามันถูกกว่ากันเยอะเนี่ยโอ้จาก 7,000 เหลือ 4,600 แม่งราคาหายไป 2,000 ราคาห่างกัน 2,000 นี่คุณซื้อ MG ได้อีกตัวหนึ่งเลยนะเป็นเล่นไป นะครับ ก็ รีวิวอาจจะไม่ได้มีอะไรเยอะเท่าไหร่นะครับเพราะผมเดี๋ยวกลัวคลิปมันจะยาวเกินไปก็เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเรื่องจุดขยับเรื่องอะไรนี่ก็คงจะไม่สาธยายอะไรมากเท่าไหร่เพราะผมก็ไม่กล้าไปขยับมันเยอะนะ <laughs> แต่ก็อย่างที่เห็นมันก็จะมีลูกเล่นอะไรขยับได้พอสมควรนะครับ คือจะดัดท่าดัดทางอะไรเนี่ย ทำได้หมดนะครับแค่ว่าต้องค่อยๆขยับมันหน่อยเพราะว่ามันแข็งกลัวว่ามันจะไปมีตรงไหนหักเข้านะครับแต่ว่าพอโพสท่าเสร็จแล้วเนี่ยยืนท่านั้นได้นานๆเลยนะครับไม่หย่อนไม่ตก เพราะโครงมันทำมาแน่นจริงนะครับเขย่าเขย่าอะไรนี่โครงแทบไม่ขยับเลย <laughs> แข็งแรงมากนะครับคุ้มราคาสำหรับ4,700 มัน 4,700 4,800 มันอาจจะฟังดูแพงไปนะครับจริงๆแต่ว่า ส่วนตัวนะผมรู้สึกว่าคุ้มมากผมรู้สึก ต่อนานในตัวเนี้ยผมต่ออยู่ประมาณ3อาทิตย์อะเพราะว่ารวมเวลาทำสีไปด้วยนะครับทำสี ติดสติ๊ก ทำสีเดินเส้นติดดีคอพ่นเคลียร์3อาทิตย์เสร็จนานไปหน่อยนะว่าถ้าเกิดคุณต่อดิบเลยก็สักประมาณอาทิตย์2อาทิตย์น่าจะเสร็จ คือมันขั้นตอนในการต่อมันเยอะเพราะว่าโครงข้างในมันจะมีหลายชั้นแล้วมันใช้หลายแผง จากปกติที่แบบมันจะโครงข้างในมันถ้าเป็น Master Grade ตัวอื่นๆทั่วๆไปมันจะอยู่ที่ประมาณ 2-3 แผงต่อส่วนมั้งแต่ว่าอันนี้มันจะแยกสีมาหลายชั้นเวลาต่อมันเลยต่อนานหน่อยนะครับส่วนไอ้เกาะข้างนอกก็ต่อไม่นาน นานตรงโครงนี่แหละ แต่ออกมาสวย นะครับคุ้มราคาโพสท่าได้ตามใจอยากเลยนะครับก็ใครสนใจก็ไปลองหาซื้อกันดูของน่าจะมี restock เรื่อยๆนะครับ อย่างอีตอนงานกันดั้มด็อกก็มี restock ไปถ้าผมจำไม่ผิดเหมือนจะเพิ่ง restock ไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วด้วยมั้งของใหม่ ล็อตใหม่เนี่ยไม่รู้ว่าหมดร้านหรือยังนะก็ลองไปหากันดูนะครับถ้าเกิดเจอใครถ้าเกิดเจอร้านไหนขายประมาณแบบ 5-6 พันก็ไม่ต้องซื้อนะแพง เพราะว่าราคาห้างเต็มๆอยู่ที่ 7,000 ราคาร้านโมทั่วไป 4,800 อ่ะผมตีให้กลมๆ 4,800 ประมาณนี้นะครับ โอเคก็สำหรับครั้งนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมต้องไปต่อพวกของดองที่ดองเอาไว้เยอะแล้วก็เดี๋ยวต้องไปทำ deck ต่อด้วยนะครับมี deck อีกหลาย deck ที่ต้องจัดก็ประมาณนี้ก่อนละกันสำหรับ Master Grade Extreme Strike Freedom นะครับ ใครเป็นแฟนของ Strike Freedom หรือใครเป็นแฟนกันดั้ม Seed อยากได้ตัวนี้อยากได้ตัวแพงหรือตัวที่แบบเอามาแล้วไม่จำเป็นต้องทำสีไม่ต้องเดินลายอะไรก็ ตัวนี้ดีมากๆ เพราะว่า ต่อให้คุณไม่ติด decal ไม่เดินลาย คุณต่อดิบเสร็จแม่งก็ยังสวย ดูมีรายละเอียดเยอะเพราะว่าเขาแบ่งรายละเอียดอะไรมาครบหมดละ คือถ้าเกิดจะให้ผมแนะนำนะไอที่ควรจะติดอ่ะคือไอสติกเกอร์อันนี้จริงๆ แค่นี้เอง สวยแล้ว นะครับ ถ้า decal น้ำมันยุ่งคุณจะไม่ติดก็ได้ <laughs> ไม่ได้มีผลอะไรมาก นี่ขนาดผมติดไปผมยังไม่เห็นเลยว่าแม่ง decal น้ำอยู่ตรงไหนมั่งเนี่ย รายละเอียดมันเยอะมากอยู่แล้วนะครับ ต่อดิบก็สวย โอเคครับ ก็ประมาณนี้สำหรับครั้งนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ